สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ Top News ข่าบ้าน หมอนิดเปิดดวงทำนายพิธาธนาธร ยิ่งกดยิ่งโต พรรคลุงป้อมแตก ลุงตู่ดวงไม่ดี ประชาธิปัตย์ฟื้นยาก จากที่มีชาวทวิตเตอร์คนหนึ่ง โพสต์ได้อย่างน่าสนใจ ทำเอาผู้คนต้องมาเปิดคลิปดูกันบ้างเลย ลองเปิดไปดู Top News เล่นๆ เขาให้หมอนิด หมอดูดวง มาทำนายพี่ทิมพิธา หมอนิดบอกว่า ยิ่งกดพรรคก้าวไกล ยิ่งโต ถ้าไปยุบพรรคเล่นงานพิธา ยังไงก้าวไกลก็จะได้อีก เพราะดวงเขามันเป็นแบบนั้น รวมถึงดวงธนาธรด้วย พิธีกรไปไม่เป็นเลย ด้านชาวเน็ตก็วิจารณ์กันสนุกเลย อย่างเช่น เรื่องดวงน่าจะเป็นความหวังสุดท้ายของแฟนๆช่องเขาอะ แต่พอหมอดูยังพูดแบบนี้ไม่รู้จะหวังอะไรได้ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า ไม่ได้บอกแค่เรื่องดวงนะ แต่หมอนิดยังชื่นชมวิธีการหาเสียงอย่างการใช้ คิว อาร์ Code ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แล้วปิดท้ายพิธีกรก็ต้องมาให้กำลังใจคนดู ก็เขาพูดตามดวงอะนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อุตส่าห์ให้หมอดูมาดู หวังจะปลอบใจคนดู แต่กลายเป็นหดหู่กว่าเดิม ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อี Top News คือเหมือนเจ็บแต่หมอไม่รับรักษา พอไปอีกโรงพยาบาล เขาก็ไล่ให้ไปที่อื่น ชีวิตบัดซบมาก ไม่มีที่ลง ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเชิญหมอดูมาอีก เพราะจะเป็นเราที่เจ็บเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ที่จริงหมอดูคือส้ม แต่ออกตัวแรงไม่ได้ หมอปลายพรายกระซิบ เห็นหน้านายกคนใหม่แล้ว ชี้พิธาไปไม่ถึงฝัน แต่มีดวงพลิก เรียกได้ว่ากำลังร้อนแรงอยู่ทุกๆวินาที สำหรับสถานการณ์การเมืองไทยในขณะนี้ หลังจากจบการเลือกตั้งไปตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถโหวตเลือกนายกได้ ทำให้เรื่องนายกที่ยังเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจกันอยู่ไม่น้อยนั้น ความคืบหน้าล่าสุด หมอปลายพรายกระซิบที่เคยทำนายว่า พิธาลิ้มเจริญรัตน์จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ได้ออกมาเผยในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดำเนินรายการโดยเจนนิเฟอร์คิม เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว โดยมีบางช่วงบางตอนที่มีคำถามว่าเราสามารถเห็นหน้าลางๆก่อน ของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ไหม ซึ่งเทปที่หมอปลายกล่าวไว้นี้ อัดรายการในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก หมอปลายตอบว่า แก่หน้าใหม่ คำว่าหน้าใหม่ในที่นี้ คือไม่เคยเป็นนายกมาก่อน คนนี้นะเก่ง ถามว่าบ้านเมืองเรา จะสว่างขึ้นไหม เทา บ้านเมืองจะเทาๆ เขาบริหารเก่งมาก สิ่งที่เขาบริหารอยู่ เขาหาเงินด้วยธุรกิจของเขาเก่งที่สุด แต่ว่าสิ่งที่เขาเก่ง มันไม่ขาวจั๊วะ ค้าขายเรามองในแง่ของที่ว่า คนต่างประเทศเข้ามาเยอะขึ้น ก็มีสิทธิ์ค้าขายได้ดีขึ้น แต่อย่างน้อยๆ ป้องกันในเรื่องของการสู้กันก่อน อย่าสู้กัน อย่าทะเลาะกัน อย่าตีกัน เพื่อทำให้ประเทศสงบ เศรษฐกิจจะได้ฟื้นขึ้นมาเร็วขึ้น ช่วงที่คนนี้ขึ้นมา คนจะออกมาเยอะ ณ เวลานี้คือจะอยู่ไม่ครบเทอม ถามถึงคนหนุ่มที่คนเชียร์กันบ้าง จะมีโอกาสได้ขึ้นเป็นนายกกันไหม หมอปลายตอบว่า ดวงเขาคือครั้งนี้มาถึงเพดานที่สูงที่สุด จะไปไม่ถึงจุดนั้น แต่จะมีช่วงพลิกดวงอีก หกถึงแปด ปี วงเล็บ ยังมีสิทธิ์ลุ้นจะได้เป็นนายกหรือเปล่า ใน หกถึงแปด ปีข้างหน้า หมอปลายตอบว่าใช่ อาจารย์มาศ สินแส ฮวงจุ้ยระดับโลก เปิดดวงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เพจ เฟซบุ๊ก อาจารย์มาศที่มีชื่อว่าอาจารย์มาศสินแสฮวงจุ้ยระดับโลก ได้โพสต์คำทำนายทิมพิธาพร้อมกับได้ระบุข้อความว่า คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิด ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ไม่ทราบเวลาเกิด ตามวิชาดวงจีน คุณพิธานั้นเป็นคนธาตุทองหยิน นั่งไฟมะเสง เหมือนอัญมณีที่มีไฟส่องสว่าง ประกายแวววับ จึงมีรูปร่างหน้าตาที่ดีเป็นพิเศษ มีเสน่ห์บุคลิกน่าจดจำ หรูหรา และมีรสนิยมดี มะเสงเป็นดาวขุนนาง จึงเป็นดวงมีอำนาจ คนที่มีคุณธรรม เกลียดความชั่วร้าย มีไหวพริบ สติปัญญาดี พูดจาฉะฉาน รักษาภาพลักษณ์ แข็งนอกอ่อนใน ไม่ดื้อหัวชนฝา หากมีเหตุผลที่ยอมรับได้ ทำงานเป็นทีมได้ มอบหมายงานเก่ง มีความสามารถในการคาดคะเนผลที่ตามมา สาและวางแผนอย่างละเอียด เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอย่างรัดกุม ในดวงมีธาตุทองเยอะมากถึงสี่ตัว แต่ดาวคู่แข่งถึงสามตัว ทำให้มีบุคลิกเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง รักพวกพ้อง ชอบต่อสู้เอาชนะไม่ยอมแพ้แก่ความอยุติธรรม ถึงแม้จะไม่ทราบยามที่เกิด ก็สามารถระบุได้ว่า เป็นดวงดิถีทองแข็งแรง มีกำลังมาก ซึ่งจะมีธาตุให้คุณ จะเป็นธาตุไม้และธาตุน้ำ ที่หลักปีเกิดจะใช้ดูในเรื่องของภูมิหลังวัยเด็ก และเรื่องของทางไกล มีธาตุทองหยางสองตัวที่เป็นดาวคู่แข่งวงเล็บ ทองหยินกับทองหยางถือว่าเป็นคู่แข่งกัน โดยทองหยินหมายถึงทองและโลหะมีค่าหรืออัญมณี ส่วนทองหยางนั้นคือเหล็กโลหะใช้งาน เป็นเครื่องมือและอาวุธ จึงมีบุคลิกคือ รวดเร็ว แข็งแกร่ง ชัดเจน หนักแน่นเด็ดขาด ความคืบหน้า ติ๊กกลิ่นสี ทำนายดวงนายกตัวจริง จะเป็นใคร เจาะสามลายเซ็นลุงตู่ลุงป้อมเสี่ยหนู ใครได้เป็นนายก ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถมากในวงการบันเทิง แถมมีข่าวว่าดูดวงแม่นยิ่งกว่าตาเห็น สำหรับติ๊กกลิ่นสี หรือชานรงค์ขันทีเท้า ล่าสุดเจ้าตัวชอบทำนายทายทักลายมือลายเซ็น จนหลายคนบอกว่าแม่น งานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์จากทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปด เลยขอเชิญตัวมาเปิดใจที่มาของการดูดวง พร้อมเปิดคำทำนายว่า หลังเลือกตั้งปี หกหก ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย ลายเซ็นคุณพิธาแบบนี้ดีไหม ติ๊กตอบว่าเขาเขียนตัว พี โยกขวาใช่ไหม เขาอ่อนไหวจะถามใช่ไหมว่าอย่างไร ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้น่ากลัวอะไร คำถามถัดมาท่าทางจะใหญ่โตไหมนะคนนี้ ติ๊กตอบว่าใช้ได้ครับ คำถามถัดมาต่อไปลายเซ็นคุณทักษิณชินวัตรแบบนี้ล่ะเป็นยังไง ติ๊กตอบว่าเขาเกิด ยี่สิบหก กรกฎาคม วันอังคารคุณทักษิณชินวัตร เขาไม่ได้เขียนพยัญชนะ เขาใช้เส้น เส้นเป็นตัวสัญญาณบอก เส้นตรง เส้นแนวนอน เส้นแนวตั้ง คำถามถัดมา คนนี้ไม่มีทางรู้แน่นอนว่าใคร คนนี้ล่ะ ติ๊กตอบว่าถ้าผมรู้ล่ะ เขาเกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ราศีมีนลัคนาราศีมังกร อันนี้คือประยุทธ์จันทร์โอชา เขาเขียนปอปา โยกซ้าย เขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมาก ท่านเพิ่งเขียนได้ตำแหน่งนี้เมื่อไม่นานมานี้ เมื่อก่อนไม่ได้เซ็นแบบนี้ คำถามถัดมาอ๋อเหรอ ลายเซ็นนี้เจ้าตัวเป็นคนเจ้าอารมณ์ไหม ติ๊กตอบว่า อย่าบอกเจ้าอารมณ์ไหม เจ้าชะตาเป็นคนหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี อาทิตย์แตะกับสามขัดแย้ง เวลาจะพูดก็จะแบบว่า ไม่เคยเห็นเหรอ เคยเจอเปล่า ไม่เคยเห็นหรือไง คำถามถัดมาจะได้เป็นนายกอีกรอบไหม ติ๊กตอบว่า น่าสนใจ แต่ว่ามีคนหนึ่งน่ะ เกิดราศีสิงห์ ลัคนาราศีเมษ รหัสหมายเลขสิบสาม พิธีกรก็พูดว่า รหัสหมายเลขสิบสาม ใครคะ คุณอุ๊งอิ๊งเหรอ ติ๊กตอบว่า ผมก็บอกไว้เฉยๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ คำถามถัดมาถ้างั้น ฉันเอาอีกคนหนึ่ง ลุงป้อมเป็นยังไง ติ๊กตอบว่าลุงป้อมเกิดวันที่สิบเอ็ดวันเสาร์เสาร์ทางกาลโยกเป็นอะไรต่อไปเป็นธงชัย คำถามถัดมาตกลงลุงป้อมใช่ไหมติ๊กก็ตอบว่ามีหนึ่งประยุทธ์วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมีนาคม ลุงป้อมสิบเอ็ดวันเสาร์อนุทินชาญวีรกูลสิบสามกันยายนวันพุธ พิธีกรก็ถามว่าสามคนนี้ใช่ไหมติ๊กตอบว่าผมดูตัวเลขนะเราจะไปทำนายทายทักถามว่าใครมีพลังกว่ากันนั้นแต่ผมบอกว่าใครมาก็ดีพิธีกรก็พูดว่าก็ดีหมดเลยใช่ไหมสามคนนี้ติ๊กตอบว่าทั้งหมดถ้าใครขึ้นเป็นนายกดีหมดพิธีกรก็พูดว่า พอดูออกแล้วล่ะหนึ่งกับสามคือเสี่ยหนูนะคะ ติ๊กตอบว่าพูดไปเองนะเปล่งวาจาไปเองนะ